อมดอกไทรขอพระองค์จงได้เมตตาดลบันดาลประทานพรให้กับผู้ที่พากันมาในวันนี้จงพลันสำเร็จทุกท่านเถิด ปิติจิตตัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ปิติจิตตังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ปิติจิตตังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะข้าแต่เราพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ได้ดูแลเพชรหน้าข้างข้าพระเจ้าขอหาอัญเชิญดวงญาณให้พระองค์ที่รับรักษาจงเสด็จมาปฏิสนธิยังนะปิติจิตตังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะนะบัดนี้เถิด โดยอำนาจแห่งญาณ ข้าพเจ้า จะได้ขอเบิกองค์การขององค์ท่านท้าวพระวิษณุกรรมผู้เป็นในช่างโยธามหาเทพและขอเบิกบริพารของท่านประมาณยี่สิบชีวิตประกอบด้วยในคำในคูณในมั่งในมีนายเจริญสุขและนางเจริญทรัพย์ที่ยืนอยู่เคียงข้างข้าพเจ้านี้ขอพระองค์จงได้เมตตาถ้าข้าพเจ้าได้จาบจ้วงล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีขอท่านจงได้เมตตาเสด็จมาโหสิละเสียซึ่งโทษโปรดเสียซึ่งสัตว์และกรรมเวรให้แก่ข้าพเจ้า สาธุ อินทบุผัง พรหมบุผัง เทวบุผัง ภูมิทั้งเก้าบุผัง ปูรพกษัตราบุผัง อัคคีทีคัง
ทีที
พาหุยังอหังสิเน
ยังหังสิเน
ทัสวา
ทัสวา
อักสีติ
อักสีติ
สิริกัปพโค
สิริตัพพโค
สีอริยเมตโย
สีอริยเมตตโย
ธัมมิกราชาโน
ธัมมิกราชาโน
ติโย
ติโย
เตปิตะ
เตปิ